ปลอดภัยนะฮะแล้วก็มีความสามารถในการเบิกจ่ายตรงตามคำสั่งจริงๆถึงนำมาให้บริการแล้วเก็บค่าบริการเขานะครับ ในเรื่องการรับผิดชอบของธนาคาร มีฎีกาที่ศาลเคยวางแนวไว้นะฮะ โจทก์ฟ้องจำเลยโดยอ้างว่าโจทก์ฝากเงินไว้ต่อมามีบุคคลปลอมลายมือชื่อนะครับแล้วก็เบิกถอนเงินออกไปทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายนะฮะ อ่าขอให้ทางจำเลยชำระดอกชำระเงินคืนที่ฝากพร้อมดอกเบี้ยเป็นลักษณะการฟ้องเรียกทรัพย์ที่ฝากไว้กับจำเลยคืนตามสัญญาฝากทรัพย์ นะครับซึ่งจำเลยจะต้องรับผิดต่อโจทก์เพราะกระทำตามหน้าที่ตามมาตราหกห้าเก้าวรรคสามนะฮะหากไม่ใช้ความระมัดระวังดังผู้มีวิชาชีพพึงกระทำดังนั้นจำเลยจึงต้องรับผิดชดใช้เงินให้แก่เขาจากแนวคำวินิจฉัยของศาลฎีกานะฮะศาลมุ่งเพ่งเล็งไปถึงผู้รับฝากซึ่งเป็นผู้มีวิชาชีพนะฮะหรือประกอบธุรกิจหรืออาชีวะต้องใช้ความระมัดระวังในการเก็บรักษาทรัพย์ของเขาการที่ระบบคุณผิดพลาดปฏิเสธไม่ได้และไม่ต้องไล่เข้าไปติดตามกับไอ้คนหลอกนะเพราะว่าคุณเป็นคนจ่ายให้ไอ้คนหลอกไปเองคุณมีหน้าที่ต้องไปฟ้องเรียกร้องเงินจากไอ้คนที่มาหลอกอ่าถูกเอาเงินโอนไปให้คนซึ่งไม่ใช่เจ้าของเงินที่แท้จริงคุณไปตามคืนเอาแต่ที่เขาฝากไว้คุณต้องคืนเขาดังนั้นต่อไปใครฝากเงินแล้วเงินหายนะฮะก็ต้องดำเนินการยื่นฟ้องเรียกร้องจากทางธนาคารไม่ใช่จะไล่ให้เราไปตามจากมิจฉาชีพซึ่งการฟ้องร้องตามผิดสัญญาฝากทรัพย์นะฮะเราจะต้องยื่นฟ้องไปที่ศาลโดยให้ทนายฟ้องเป็นคดีแพ่งอายุความฟ้องคือสิบปีนะ